ไอ้บ้า คนเก่งฟ้าประทาน
ตายเลยเห็นไหมคนเก่งฟ้าประทาน
เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress89 หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
เย้ โยก็สวัสดีด้วยอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเกมเมอร์คนเดิมนั่นเองแล้ววันนี้ก็อยู่กับ
Progress89 ก๊กก๊ก
ใช่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Ultimate Chicken ไก่
Ultimate Chicken Hot
แหมเจ้าเดิมเพิ่มเติมคืออะไรไม่รู้
เพิ่มเติมคือไก่ย่าง5ดาวอยู่กัน 2 คนนะคะ
ห้าดาวด้วยนะอร่อย
นี้จะมาแข่งกันเอง
แข่งกันเองด้วยนะ
<laughs> ถ้ามีใครหลงเข้ามาก็ ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เราแข่งกันเองดีกว่า
โชคดีไป
มาคุณครูไป
ไปเลยไปเลยพี่เกสเลือกด่านเลย นี่ผมตั้งใจเลือกด่านนี้โดยเฉพาะ
โอ้โห
เจาะจง เจาะจง
โอเคคุณครู
ได้ด่านนี้อีกแล้วโคตรเกลียดเลย ด่านบ้าๆบอๆแบบนี้ก็ได้เด้อ
บอบอบุมบุมบุมบวมบิมบิม นี่ต้องช่วยกันเองนะคะ แล้วคุณครูวางสูงไปไหมได้ข่าวอิบจิบ
ไป อ๋อ เฮ้ยโย ว้า
คุณครู
เหมือนแตะเหมือนเอาไปแตะขอบฟ้าแต่ไม่ถึง
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าจุย
ไม่เข้าใจ มองดูไม่มีหนทาง
ฮืดฮืด
เฮ้ยโยโยเฮ้ย
ฮืดโอเค
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยโย เฮ้ยโย เกือบไม่รอดเกือบได้ไปวัด
Easy no points
เฮ้ ย
เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ โอ้โหคุณครู
วางตรงนี้เลยพี่เกสขึ้นมาแล้ว
ไม่ดีหรอก ไอ้บ้า
<laughs> เกมเขาเรียกว่าเกมแบบเฉือนคมอะไรเงี้ย
เออว่ะ
โดนน้ำมาเหนือกอีกนะฮะที่หาย
น้ำมันเดือกโอ้
เอ้ย
ยเอาเหรียญฉันไปด้วยประเด็น
ตีไงเป็นไงเหรียญพี่เกสโดน่โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด
นี โดโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด
หลุมดำแบ็คโฮไหมพี่
ได้ได้
<laughs>
จัดไป
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
คุณครูไม่ต้องมีคนผ่านกัน โอเค
แวบ เราต้องไปให้ได้ครับ
ไอ้บ้า ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะน่ากลัวมากเลย
เขาเรียกว่าดูดชีวิต
ดูดวิญญาณ
ใช่ดูดวิญญาณ
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณครู
ไปไหนช่วงลงช่วงล่างไปไม่ได้ ไม่ไป ไปไหน
เฮ้ย
ไม่ไป
ปวดหัวเหลือเกิน
แหมคนเก่ง คนเก่งฟ้าประทาน
โอ้ย ตาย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 
เก่งฟ้าประทานพี่เกตไปเลย
ไอ้บ้า
นี่ไงพี่เกตโอ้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 ย
โอ้ย
โคตรเทพ
ผ่านได้ไงวะ
มา
ระเบิดทิ้งไป อ๋อ
วางไปวางไป
ตรงนี้แหละ
คนเก่งฟ้าประทาน โอ้ย ฟ้าประทานจริงๆ โอ้ยเยอะ
ไอ้บ้า คนเก่งฟ้าประทาน
ตายเลยเห็นไหมคนเก่งฟ้าประทาน เขาเรียกว่าไม้ช่วยชีวิตไว้ในระยะเผาขน
ไม้ไม่ช่วยเลยจริงๆคุณครูยิ่งดูดหนักเลย
ใช่ไหมพี่เกตโอ้โถเอ้ย ผมบอกพี่เกตแล้ว
แฮะ
แอะแฮะ
แฮะ
จ๊ะเอ๋
แงะ
จ๊ะเอ๋
แฮะแงะอันนั้น
เมื่อกี้เขาล่วงแล้วใช่ไหม
มองไม่เห็นตัวเอง มองไม่เห็นตัวเอง
ตายอนาถเกินเจ้าพระคุณลุนช่อง
มันมืด มันมืดจนมองไม่เห็นตัวเองอ่ะโอ๊ยตาย
พี่เกตไม่ต้องไปพี่เกต
<laughs> เออ
พี่เกตไม่ต้องไป เฮ้ยดีไง เราพอจะเห็นความหวังอยู่ริบหรี่นะครับ มองจากมุมนี้
คุณครูทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
ตายแป๊บ ล่วงตรงตายเลย
โอ้ยแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย
ไอ้พี่เกตไปอ่ะงอน
อะไรวะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ให้เธอไป
เขาเรียกว่าไม่ให้เธอไป
ไม่ให้เธอไป
โอ้โห
เอาสิเอาสิ คนค
พี่เกตอย่าคิดนะว่าพี่เกตจะรอด
ู โอ้ย
พี่เกตอย่าคิดนะว่าพี่เกตจะรอด
โอ้ย
บอกแล้วว่าผมไม่ให้พี่เกตไป
โอ้ ย
นี่ไง ไม่พี่เกตไปหรอก
โอ้ ย
เกตสู้สู้พี่เกตสู้ตายพี่เกตไว้ได้โอ้โหโอ้โห
เออ เออ โอ้ยผ่าน
รอดได้ยังไงวะ เก่งเกินไปแล้วโอ้
You are the ultimate chicken
นี่มันเทปทู
เย้ เฮ้ย
เฮ้ยไร้กาด
รายการแฮร์รี่พอตเตอร์รายการเราเปลี่ยนเพิ่มคะแนนนิดนึงนะฮะ
แงบแงบ แงบแงบ แงบแงบฮัชา
2แล้วกัน
ฮัจา
นี่ก็10
ฮัจา
โอเค
นี่
เปลี่ยนชุดกัน
ฮัจา จ้า ฮัชาโว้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 
มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์มาค่ะ รูท
ยังไงครับยังไงยังไงจะมาไหมจะเข้าหรือไม่เข้า
บีฟ
เออมาด้วยใช่ไหม
ไอซ์เบิร์ก ม้าคนส่วนมากพวกที่เล่นม้าจะเก่ง
โอ้โหโอ้โหกระโดดแบบสเต็ปเทพโชว์ลีลาแพรวพราว 300 หน้า
เออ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 
โอ้โหลีลาแพรวพราวแล้วกัน
เออ เออเออเออ
พวกนี้เวลากระโดดแบบนี้มักจะตายเร็วครับ ดูลีลาแพรวพราวแบบนี้แสดงว่าชัดเจนในเจตจำนงของตัวเอง
เออ นี่เรานัดกันมาประเด็นครูหัวเขียวกับแว่นเขียวเนี่ย
ไอเบิร์ก ใช่ นัดกันมาโดยไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมวย อ้าวไม่ขยับค่ะดีนะพี่เกดตั้งไว้10 วินะ
เป็นไงล่ะ
ชิวๆคุณครู
ไปเด้อชิวๆเด้อนี่โอ้ย เกือบได้ ลงไปบ่อในบ่อสารเคมี
ไหลลงบ่อ เอ้า
เอาเฮ้ยตายได้ไงวะ
เอ้า เอาคุณครูทำไมตายอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
อะไรวะ โคตรโกง นั่นไงกับดักพี่เกต เร็ว เกตเร็ว
คุณครูไม่เห็นได้ไงวะ
ที่ผมมัวแต่มองม้าอยู่
ท่อนไม้ท่อนนั่นน่ะมันตั้งอยู่เห็นไหม คุณครูไม่เห็นท่อนไม้ท่อนนั้นเหรอ
ไม่เห็นเลยผมก็ว่าอยู่ทำไม
ท่อนไม้ท่อนนั้นมันไงเงา
มัน pro player อยู่
เออ
เออ ยังไงมะ มาอยู่ด้วยกันนี่
เออ
อยู่เป็นเพื่อนกัน
too easy no points จ้า
แหม ได้แท็บมาทีนี่เงิบเลย มาแด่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 
1 0เพื่อ
หายแล้ว
<laughs> หมาเกือบร่วง ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
ลงบ่อใบพัดไปแล้ว พี่เกสเหลือรอดอยู่ผู้เดียว
ยังรอดอยู่ ติดอีเด้งหนึ่งหนึ่งของหมาไอ้หมาบ้า
ไปเลยไปเลยพี่เกสโซ่โซ่
มายัง
น่ะลงหนามเลยพี่เกสหนามพี่เกสอ่ะ
ไม่เอา
ลงเลยลงเลย
เออ เออ เออมาแล้วมาสวัสดี
รอดกันอยู่สองคนใช่ไหม อย่างนี้มันต้อง
ดื้อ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 
ใครก็ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
ดื้อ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 
ใครก็ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นอ่ะผมไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไป
โอ๊ยตายตายตาย ตาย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 แล้ว
นั่นไงล่วงเลย
มาได้ว่ะคุณครู
ทำไมใครก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
คุณครูวางสูงเกินไปคุณครูต้องวางต่ำนิดนึง
อ๋ออย่างนี้เองแหมมาที่
แถบพี่เองคุณครู
ร้ายกาจมากเกต คนร้ายในคดีฆาตกรรมนี้ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครทั้งนั้นอ่ะ เออ
เนี่ยผมหมั่นไส้นะไอ้เหล็กเนี่ยเดี๋ยวพี่เก๊ก็วางทับอีกที่ไหน ไอ้ม้านี่ก็อาจจะเอาสูงไปไหนเนี่ยที่บ้านไม่มีศาลให้เล่นเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 
โอ้ยตายเลยโดนพัด ตูด โดนเหล็กพัดตูดเฮ้ย เอ้ยไงโดนไปพี่เกส
อ่ะเฮือ
ล่วงลงน้ำไป
หมาชนะเลยดิ
เฮ้ยมา
บ้าเอ้ย
เออ
โรสบีฟ
อะไรมันเนี่ยทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้
มา
แบบนิ่งๆมากเลยนิ่งมากตอนนี้
มาหลุดดิหลุดดิหลุดดิ
เอาอย่างนี้ออกกันเลยเนี่ย
<laughs> พี่เห็นด้วยคุณครู บ้าเอ้ย
อย่างแรกที่จะตายนอกจากหนามพี่เกสแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่านี้แล้วแหละ
<laughs>
ตายเองดีกว่า
ไอ้บ้า
นี่ไงโดนพัดตายไป มาบอกสบายแล้วครูยืนนิ่งๆ AFK แป๊บ
โอ้ยบ้าบ้าขยับเด้
เป็นไงล่ะบอกแล้วยืน AFK แป๊บ
ไอ้บ้าบ้าขยับเด้
ยังไงตูชนะแน่นอนดูเด้ลายผมทรงเฟี้ยวโอ้โหด่านนี้
จัดไปคุณครู
เอ้ยนี่ไงโหวตโหวตโหวต
เมื่อกี้ม้ามันค้างไงก็เลยต้องเล่นใหม่เลย
นี่ไงไปเลย
เฮ้
พี่จะเอาอะไรกันแน่เนี่ยไปไม่มีที่ไปโดดไปเลย
ไม่ทัน
โดดไปเลยพี่โดดลงไปเลย
บิน ไก่บินได้
I believe I can fly
I believe I can die
ได้แน่นอนนะพี่ตายอนาถมากงานนี้
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ่า เออ
โอ๊
นั่นไงบอกแล้ว
ย จะบ้าตาย ให้บ้าเอ
ตายรัวๆครับผม
้ย I believe I can die.
ต้องสร้างให้มันแบบว่าเป็นพื้นที่ที่พอจะเดินได้นะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย นี่ไง
I believe I can fly
เอ้ยนี่ไง เฮ้ย
อ่ะ ขึ้นให้ได้คุณครู
เอ้ย
<laughs> เออ
เราควรจะต่อเติมอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โหพี่เกสสร้างเป็นบันไดเลย โคตรโหด เอ้าไม่ทัน อย่า เฮ้ยอย่า โอ้โหพี่เกส วิ่งเหมือนคลอดลูก
เออ ถึงสักที เสียงนี่แบบเหนื่อยมาก
ไปเลย Go Go Power Ranger
Go Go Power Ranger Go Go
ไปไหนพี่เกส
เฮ้ย
มีอะไร ไปตายด้วยกันเลย
โอ๊ย
ปราบเซียน
คือ3 turn เลย อืม
อ้าวชิบหาย นี่ไงพี่เกสไปเลย
โอ้ยโคตรยากเลยอะ No winner no point สาธุ
สองเทิร์นในตำนานมาครับ
เอาให้อยากกันเลยทีเดียว
เรา
เอาไป2 เม็ด
ต้องวางต่อเติม
โอ้ย
เฮ้ยไปแล้วโว้ยอย่านี่ไง
โอ้
น่ากลัวจริงๆโอ้โห
ย โอ้ย last turn เอาเหรียญอีกสักอันคุณครู
เขียนเยอะเลยกัน
<coughs> คุณครู เกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วนะอ้า
ไปแล้ว เสมอ
<laughs> เสมออะไรของคุณครู
ไม่เสมอด้วยแพ้ด้วย แพ้พี่ เกด
You are the ultimate chicken
แล้วไก่วาร์ปมาได้ไงเมื่อกี้ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณครูปิดเลย
อะไร เดี๋ยว เอาละครับก็สำหรับวันนี้เราก็เฮฮาสนุกสนานกันมามากพอนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกณฑ์แล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย